หวัดดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Artun อีกแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาสอนรีวิว เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่สอน รีวิวกับอาณาเขตกันนะ มา นี่เต็มแล้ว ปึ๊บปึ๊บ วันนี้ แล้วก็มีคนที่มีชื่อว่าสกายคน
รีวิวช่องพี่ด้วย
คน สกายคนเดิมนะ
กายวอล์กคนเดิม
สกายวอลคนเดิมด้วยนะ ฝากไปกดติดตามเขาด้วยนะ ใครที่กดติดตามผม เมื่อประมาณหกคนอ่ะ ก็ ไปกดติดตามช่องสกายวอลคนเดิมด้วยนะ มา อุ้ย อุ้ย โอเค โอ้ชิบหายไปไหนแล้วเนี่ย นี่ จริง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  นี่ คุณแม้ว่าถ้ามอนใกล้ตายแล้วเนี่ย skill ที่หนึ่งเนี่ย มันจะทำการตบหน้าแล้วก็หัวก็จะหายตัวไปเลยนะ ทุกคนไม่มีทางรู้หรอก เสียงไอ้โต๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยอันนี้คือเสียง ช่องสกายวอลคนเดิมนะเขามาอยู่ข้างผม แล่แล่ <laughs>
มาดิครับ
อืม เดี๋ยวไปเยอะๆเลย นี่ พูดแล้ว อือแปลกมาก หาอันที่มันโจมตีหมูได้ก่อน อาจารย์นี้แหละ
ทำไมไม่พูดล่ะครับ
เอาละมา ดีจริงไม่มีใครมากวน อย่าเพิ่งตาย
H H H
เอาเพิ่งลืมไปมันตายเลย
พี่ไม่ฆ่าพี่ฆ่าที่อยู่ตรงรถไฟนี่นะ
ดีพี่ อู้อยู่ไหนแล้ว
อะไร บิดี้
ไม่ตกกดเฮ้ย
ถ่ายคลิป ช่าง
แล้วตอนนี้เราก็ นานมากจนเราสปาวมาเยอะแล้วอ่ะ ต้องฟาร์มไว้นั่นน่ะ กองลงกันหน่อยดิ ต้องฟาร์มเยอะมากเลย เดี๋ยวมันนะ โอเคสต็อกไว้ก่อน ก็ฟาร์มจนเสร็จเลยนะ
อืม นี่พี่พูดได้ยัง
พูดได้แล้ว
stop มันคือมัน stop ให้เลยเหรอ
เออ
พี่ไม่รู้พี่กลัวว่ามันจะไม่ stop
โอเคโอเคหยุดพูดได้แล้วเพราะว่าเสร็จแล้ว
เจวันนี้เต้นได้
โอเคตอนนี้เราก็ฟาร์มมาเสร็จแล้วนะ แล้วก็จะมาคุยกับไอ้พวกที่มัน แกล้งเรานะ
แล้วที่เปิดประกัน
อืมใกล้เสร็จละ
ไม่มาถ่ายพี่ยังไม่ได้ถ่ายคลิป พี่มาถ่ายคลิปกับพี่ก็ได้ อยู่ดีๆเป็นกลายเป็นยูทูบเบอร์เฉยเลย
มา
โลกเปลี่ยน
อืม หัวแตกดิ เอาไม่แตกอะ รอรอรอมีแต่ฟาร์มรอ
ปกติมันจะแตก
ใช่ถ้าตายแล้วอะ
แต่ยังไม่ตาย
รออย่างเดียวรออย่างเดียว
มันยังไม่ตายเรื่องเลย
อีกปัจจัยเรือมาบุ้ม นี่แน่เรียบร้อย หัวแตกเรียบร้อย
อีโบรเนี่ย
ใช้คุ้ม
อีโบรเนี่ยนี่เนี่ย
อย่า อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะเพราะมาจากยูทูบเบอร์ช่องสกายวอล์คคนเดิมอีกแล้ว ตอนนี้คลิปเราก็จบเรียบร้อย บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่องสกายวอล์คคนเดิมนะนะ
วัดจังหวัดตุน
นี่ครับช่องสกายวอล์คคนเดิมอย่าไป
ระวังโดนแมง
อย่า อย่าลืมกดติดตามคนนี้นะนะ
พี่ไปแบกตุนหรอก
บ๊ายบายเฮ้ยบ๊ายบายนะครับตอนนี้ก็นี่คือช่องของสกายวอล์คคนเดิม เพราะว่าสกายวอล์คคนเดิมที่มีผู้ติดตามแค่สามคนเองครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย